E-ฟาร์มลำพูน E-ฟาร์มลำพูน หลังจากที่เราเก็บลูก FIG หรือว่ามะเดื่อฝรั่งมานะครับ หลังจากที่รอคอยมาหลายเดือนเกือบปี จนกระทั่ง มะเดื่อฝรั่งของ E-ฟาร์มลำพูนออกลูก แล้วก็รอจนมันสุกได้ที่ และตอนนี้เราจะเก็บมาชิม แล้วก็หลังจากที่ผ่าเสร็จเรียบร้อย ดูครับเนื้อลูก FIG ของเรา ฉ่ำมากเลย เราจะมาดูพร้อมกันนะครับว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง หวานฉ่ำหรือเปล่า นี่ครับ ขออนุญาตชิม แทน FC ของเรานะครับ นี่คือเนื้อของมัน มันเหมือน กับแอปเปิลป่า หวานอะ นุ่มอะ กินทั้งเปลือกก็อร่อย หวานมาก มันเหมือนกับแอปเปิลฉ่ำๆอะ อร่อยมาก รสสัมผัสมันจะเหมือนกับ พูดถึงรสสัมผัสของเนื้อมันนะ มันจะเหมือนกับเรากินสตรอเบอรี่ แต่ว่ามันหวาน อร่อยมาก ล้างแล้ว ล้างฝุ่นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่อง ยาฆ่าแมลง เพราะว่า E-ฟาร์มของเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ล้างฝุ่นออกแล้ว หวานอร่อย ขอแนะนำ มีโอกาสลองปลูกนะฮะ อร่อยมาก ขอแนะนำ ลูก FIG มะเดื่อฝรั่ง อร่อยมาก ต้องขยายอย่างนี้ต้องขยายให้ FC ของเราได้ชิมกัน เนาะ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ E-ฟาร์มลำพูนได้ที่ YouTube ของเรานะครับใน TikTok แล้วก็ในแฟนเพจของเรา ขอบคุณมากที่ติดตาม E-ฟาร์มลำพูน